ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะนะนักตกปลาทุกท่านครับสำหรับเช้าวันนี้พบกับ Pkbee Lifestyle ครับสำหรับวันนี้ เรามาพบกันที่บ่อเฮือนสายคำครับเราเพิ่งมาเป็นครั้งแรกครับมา ดูบรรยากาศ ของบ่อตกปลาเฮือนสายคำก็ได้ยินผ่านทางเฟซว่าวันนี้จะเปิดให้อีกหนึ่งวันสำหรับนะนะนักตกปลาที่ว่างเว้นจากภารกิจจากนี้ก็คงจะพักบ่อครับก็ได้รับข่าวจากพี่ฟ้าครับเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงไปหาพี่ฟ้ากันแป๊บนึงครับไปดูพี่ฟ้ากันก่อนว่าวันนี้เป็นยังไงกันบ้างเพราะเพิ่งมาเป็นครั้งแรกก็สอบถามข้อมูลกันนิดหน่อยครับสวัสดีครับพี่ฟ้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ กำลังทานข้าวเหรอครับ
ครับผม มาครับทานข้าวด้วยกันครับผม
ขอบคุณมากเลยอ่าพี่ฟ้าวันนี้เปิดอีกวันใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมวันนี้เปิดอีกหนึ่งวัน
โอเค หลังจากนี้จะมีการเปิดอีกเมื่อไหร่ครับ
วันเสาร์ครับวันเสาร์จะเปิดให้ซ้ำวันเสาร์ร้อยเดียว
วันเสาร์ วันเสาร์อ๋อวันเสาร์ที่สามที่จะถึงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับผมใช่ครับ
อ๋อเปิดเป็นการเปิดซ้ำ
ครับผม
หลังจากวันนี้ก็พักไปแล้วจะมีการลงปลาอะไรเพิ่มอีกหรือเปล่าครับ
ปลายังไม่ลงเพิ่มครับปลายังเหลือเยอะมาก
อ๋อปลาลงแล้วใช่ไหมครับแต่ช่วงนี้ยังไม่ค่อยออก
ใช่ครับ ใช่ครับยังยังไม่ออก
ก็เลยจะพักบ่อใช่ไหมครับโอเคครับยังไงก็เดี๋ยวก็ลองมาดูบรรยากาศกันครับสำหรับบ่อเฮือนสายคำก็มาเป็นครั้งแรกครับขอบคุณมากครับพี่ฟ้าสำหรับข้อมูลครับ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 
ใช่ครับ ครับผมขอบคุณครับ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 
ยังไงก็จะมาลองดูอาการทุ่นสักนิดนึงนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวยังไงก็จะพาเพื่อนๆได้ชมบรรยากาศกันครับวันนี้จะมีอาการหรือเปล่าแต่ไม่แน่ใจครับท้องฟ้าครึ้มๆอากาศก็เย็นนะครับก็ถือเป็นการมาเยี่ยมเยือนครั้งแรกครับสำหรับบ่อตกปลาเฮือนสายคำ สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะนะนักตกปลาทุกท่านครับสำหรับเช้าวันนี้พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับวันนี้เรามาพบกันที่บ่อตกปลาเฮือนสายคำครับวันนี้พาเพื่อนๆนะนะเข้ามาในตัวเมืองกันครับเส้นทางตรงนี้ก็ไปมหาลัยราชภัฏนะครับก็บ่อก็ติดอยู่ริมทางครับ เดินทางไปมาสะดวกหรือท่านที่จะเข้าตรงโซนทางบิ๊กซีครับทางแมคโครก็ใกล้ครับหนทางสะดวกครับผ่านเข้ามายังไงแล้วก็ลองมาดูกันครับว่าวันนี้จะมีอาการให้ดูหรือเปล่าแต่คงไม่รับประกันครับสำหรับท้องฟ้าวันนี้มืดครึ้มครับบรรยากาศแบบนี้ปลาจะกินเหยื่อหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวยังไงก็สักชั่วโมงสองชั่วโมงครับวันนี้มาเยี่ยมเยือนเป็นครั้งแรกก็ลองมาดูกันก่อนครับว่าปลาจะเข้าหรือเปล่าเดี๋ยวรอลุ้นกันครับ สำหรับวันนี้เราก็จะใช้คันระยะสองเจ็ดดูก่อนนะครับ ใกล้ๆครับ มีน้าๆนั่งอยู่ สองสามคนครับ ลองตกใกล้ๆกันดูก่อนครับ ระยะสักสองเจ็ด ตกกันพอเพลินๆครับ ไม่รู้ว่าจะมีอาการหรือเปล่า ครั้งแรกครับที่เคยมาที่นี่ ก็ต้องดูก่อนครับ ไม่รู้ว่าน้ำจะลึกอะไรยังไงหรือเปล่านะครับ เราไม่เคยมา ก็ต้องมาศึกษาข้อมูลเรียนรู้กับสภาพบ่อดูครับว่าเป็นยังไง วันนี้มาที่นี่ก็พรุ่งนี้ก็เก้าโมงครับ เก้าโมงยี่สิบนาทีครับ เกือบเก้าโมงครึ่งแล้ว นะเขาก็ทยอยมากันบางต่างก็เก็บของเก็บอะไรกันครับ ไม่รู้ว่าจะตกต่อหรือเปล่านะ เก้าโมงยี่สิบห้านาทีครับนะนะ เราเริ่มลงเบ็ดกันนะนะทางนู้นเขาเก็บแล้วครับเขาคงไม่ตกแล้วทางนู้นหรือว่าจะย้ายที่ก็ไม่รู้ครับ วันนี้จะ อาจจะไม่มีใครตกครับนะนะทางนู้นเขาเก็บของแล้ว เรามาลุ้นของเรากันครับ เป็นยังไงวันนี้ สำหรับบ่อเฮือนสายคำครั้งแรกครับ แสงแดดก็มา แสงแดดจะมาจากฝั่งนี้ครับ แสงแดดมาทางนี้ก็น่าจะตกด้านหลัง ก็คงจะตกได้ ค่อนวันครับวันนี้เดี๋ยวลองมาลุ้นกันครับ ปลาลอยเยอะเลยครับ ปลาลอยขึ้นเยอะเลย ปลาไม่ยอมลงข้างล่างครับ ปลาลอย อื้อหือเม็ด ปลายน้ำขึ้นเต็มไปหมดเลย อะไรเนี่ย ปลาอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย เก้าโมงสี่สิบนาทีครับ ก็ลงเหยื่อมาประมาณสิบห้านาที ยังนิ่งอยู่ครับ ยังไม่มีอาการครับตอนนี้ ตอนนี้ทั้งบ่อเหลืออยู่สองคนครับมาตกกันอยู่ ก็มาลุ้นกันครับ ช่วงนี้อาจจะเช้าอยู่ครับ เก้าโมงสี่สิบนาที ยังไม่มีอาการเลย เช็คทุ่นกันหน่อยครับ โดนแล้ว โอ้โห โดนแล้วครับน้าออสน้าออสโดนแล้ว โอ้โห ไซส์สวยครับ ไซส์สวยครับของน้าออสครับ แต้มแรกครับ แต้มแรก มาเลย โอ้โห ไซส์สวยครับ ของน้าออสครับ ของน้าออส ไซส์ประมาณสัก แปดขีดได้ไหมครับ
ไส้เดือนมันไส้เดือน
เหรอครับ ออสใช้ไส้เดือนครับ มาลุ้นของเรากันต่อครับ อันนี้เราก็ ใช้ทุ่นแบบ ตั้งเป็นแบบบาลานซ์นะ
หน้าไปทำบุญที่วัด
แต้มที่สองแล้วครับลุงออส
บัวรู้แค่ว่าสังฆทานนั้นบัวจะได้ใช้ไม่ใช้เขาก็ไปเก็บแล้วก็กลับมาให้คนอื่น
ไส้เดือนครับนะนะโดนอีกแล้ว
โอ้ลุงออดจะได้เล่น
แต้มที่สามแล้วครับลุงออส สามแต้มแล้ว ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ตัวนี้ไซส์ใหญ่ โอ้โห โลครับโล up โล up โล up ครับตัวนี้
ด้วย
ทุ่นมีอาการที่นิดนิดครับ
หัวจะตั้งอยู่
จะลงหรือเปล่าเนาะ
บอลนั่งแดกหาเบียร์อยู่คนเดียวมันเข้าเต็นท์ตรงไหนรู้นะ
โดนแล้วครับนะ โดนแล้วครับนะนะ ใสสวยเลย
กินไปไกล
ใสสวยเลยครับนะนะ โอ้โหแต้มแรกของเราครับ ใสมันหมานครับ ครับ ใสสวยเลยตัวนี้ โอ้โหสุดยอดครับสุดยอด ลุ้นกันต่อครับนะนะ ลุงออสโดนอีกแล้วครับลุงออสโดนอีกแล้วไซส์สวยเลยครับตัวนี้
เต็มปากคาราเบล
โอ้โห คางแดงมาเลยครับตัวนี้ สุดยอดครับสุดยอด ไซส์สวยครับตัวนี้โลกว่าโล up ไซส์โล up ตัวนี้ โอ้โหไซส์โล up โอ้โหสุดยอดสุดยอดครับโอ้โหลุงออส เยี่ยมเลยครับ โล up ครับเนี่ยใหญ่มากเลย
ใจไหม ใจคนเนี้ยสวยเลย
ลุงมันนั่นต้องอู้กับลุงดังๆหน่อยนะเพราะหูบ่ค่อยดี
ไซโล
สุดยอดนะครับสุดยอด
ก็บ้านกลับมาอู้ใกล้ๆลุงมันเข้าละ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสุดยอดสุดยอด
อืมน่าชอบบินนะ
ไป
บินพิการไปละ
<laughs>
เจอกัน
เข้าเหมือนนั่นนะมันหอยไปจับหนักอะ
แชร์
มาไปไปได้เจอกัน
ฟังอะเนาะฟังไปเนาะ ฟังล่ำไป
หอยมันล่าไม่ผิดเจ้าดูดูป่ามันมากินนะ มากินมาหลายวันแล้วนะ
ใจก่อน
ฮะ
มีอาการต่อครับมีอาการตอก
ใจไหม
ลุ้นกันครับลุ้นกัน ลุ้นกันครับลุ้นกันครับนั่นนะ สุดยอดเลย โอ้ยลุงฮอตใช้ระยะสามหก น่าจะเป็นระยะสามหกครับ ของเราตกระยะสองเจ็ดครับไซส์เล็กนิดนึง ของลุงออสตกกลางๆไซส์ใหญ่ครับโอ้โหตอกครับตอกเบาๆจะลงหรือเปล่าเนาะ มีอาการตอกครับ
ดูดูตอบ
ตอกแล้วตอกเบาๆตอกเบาๆแต่ยังไม่ลง กดครับกดลงครับกดลงจะลงหรือเปล่า
อย่างนี้หนึ่งไป
โอ้โหตอกครับตอกครับตอก
ไปอย่างสอง
ตอกแล้วนะเอาให้ชัดเจนครับ
ตายมันยัง
เอาให้ชัดเจนไม่ลงหรือเปล่า
ตายอ่ะเจ้าขวางเจ้า
จะลงไหมจะลงไหม
แล้วกลับออกมาปิ๊กแล้ว
โอ้โห
เปิดอ่ะ
<laughs> โดนตลอดเลยลุงฮอตโดนตลอดเลย โอ้หมานครับลุงฮอตหมานครับวันนี้
มากับมาเป็นไรงานเรา
หลายวันแล้ว
โอ้โหมาของมัน มันเปิด มันแหลกอย่างเปิด โอ้กูไปทำอะไร
ขอเดียวขอเดียวพอแล้ว
เป็นของเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเห็นใจเฮ้ย
ไปอ่ะ
พี่เขาพี่เขาทำคลิป จะได้มีคลิปออก
โดนแล้วครับ
มันปวดหัวมากอ่ะ แบบตัวไปยิ่งอย่างนะ เด็ด มันยังไม่ทันได้โชว์แต่ว่ามันก็ยังอยากก็ได้ไปโต๊ะยังพูดอยู่
สวยเลยครับไซส์สวยครับ
ทำใจตกหนัก
นะ
อยาก
ได้
ของเรา
สามตัวก้อน
เดี๋ยวถ่ายผลงานแล้วก็จบ
ให้มันบ้างได้ออกให้มันจะได้มีคลิปออกคลิปยังยังไม่เจอไซส์โลสอง
นั่นนะ
โลสองนับวันนี้ครับ นั่นแหละที่พี่พี่หมวยฮักมา โลสอง
อืม
โลสองประมาณห้าสิบโลครับ วันเปิดแต้มมีใครได้ขึ้นเลยน่ะ
กะ
ครับ
ช่วงนี้ เราก็นั่งกันมาสองชั่วโมงครับ สองแต้มครับ
เอ๊ะจะไหน
ไซส์เกือบโล
ใช้ใช้เดือนมันยังมาหักก็
สำหรับลุงออสนี่ก็หกเจ็ดแต้มนะครับนับไม่ทันครับ
มีไส้เดือนนี่ครับพี่ ขอไส้เดือนลุงอ้อมหน่อยครับ แล้ว เอ้ยระวังรถนะ โลกมาดูดิเต็มของไทย
มันว่ะ
ครับ
แล้วลุงดินก็บอกเอาตู้ลงตู้ยี่มา
นานาก็
วันนี้วันของ
ชี้แจงให้หน่อย
มาลุ้นมาลุ้นปลาลุงออสกันครับวันนี้เต็มเลย
เราแล้วอย่างเหรอ
<laughs> เห็นนะนะมากันเต็มเลยครับลุ้นปลาลุงออสกัน
พี่ร่มอยู่ไหนอ่ะ
สนุกเลยครับวันนี้
แค่
นี่ โอ้
อู้หัก พี่เบ็ดหัก ไม่ได้ไม่ได้ หักไปแล้วพี่
โอ้โอ้
เบ็ดหักอ่ะ
เอาลุกไปดูโอ้โอ้
<laughs> โอ้
หักไปติดปะ ฮะ ใต้ที่พี่ต่อกะ
เบ็ดหักอีกแล้ว
ได้อยู่ป๋าอยู่นี่เนี่ยพี่
ได้อยู่นี่เหรอ
ได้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 
เออถ้าถ้าป่ามันสามให้ร้อยนะ
ร้อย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 
ครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะนะนักตกปลาทุกท่านครับสำหรับเช้าวันนี้ก็คงจะเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับช่วงนี้ก็ สองชั่วโมงครับได้สองแต้มครับวันนี้ สำหรับ การ ตกในระยะสองเจ็ดแล้วก็ระยะสามเก้า แล้วก็ลองระยะประชิด เลาะตลิ่งดูครับสำหรับเลาะตลิ่งนี่ชั่วโมงท้ายๆชั่วโมงนี่ปลายังไม่เข้านะครับ ส่วนใหญ่ปลาจะอยู่ตรงกลางๆครับ ก็ได้สองแต้มครับสองชั่วโมง วันนี้ก็ถือโอกาสมาเยี่ยมเยือนบ่อตกปลาเฮือนสายคำนะครับ เส้นทาง ถ้าจากตัวเมืองลำปางก็เป็นแยกสีชุมที่จะไปทางราชภัฏครับ มาถึงแถวนี้ก็ เป็นร้านลาบสีชุมครับอยู่ตรงข้ามกัน ยังไงเพื่อนๆนะๆก็คงจะพอจะหาเส้นทางตาม Google Map มาได้นะครับ วันนี้ ก็คงจะต้อง เก็บของกลับบ้านกันก่อนนะครับสองแต้ม ยังไงแล้วโอกาสหน้า ในวันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ ก็ เพื่อนๆนะๆท่านใดว่างเว้นก็ มากันแต่เช้าๆเลยนะครับเปิดซ้ำกันปลายังออกไปไม่เยอะครับวันนี้คันหักไปอีกหนึ่งคัน สำหรับปลาไซส์ ไม่ไม่ทราบว่าไซส์ขนาดไหนครับโล up สองโลก็มี แต่คันหักไปแล้วนะครับเมื่อกี้ คันเจ้าของบ่อครับหักไปแล้วสำหรับลุงออสก็เกือบสิบแต้มวันนี้ครึ่ง
น้ำ
สองชั่วโมง
ลงตรงนี้น้ำน้ำน้ำ
ลุงออสมาก่อนก็สองสามชั่วโมงครับก็มานั่งพร้อมๆกันในช่วงสองชั่วโมง ลุงออสก็สิบกว่าแต้มแล้วตอนนี้ ท้ายนี้ด้วยความห่วงใยครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะนะนักตกปลาทุกท่านครับสำหรับภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสยังไว้วางใจไม่ได้ครับออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งพบปะผู้คนทุกท่านเว้นระยะห่างอย่างน้อยสองเมตร จับต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดมาล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อจะได้ติดตามรับชมการตกปลาบ่อเหมากันในคลิปต่อๆไป ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันครับสองแต้มวันนี้ไซส์จะเป็นยังไงนะครับ ครับสองแต้มครับนะนะสำหรับ สองชั่วโมง บ่อตกปลาเฮือนสายคำ วันนี้มาเยือนเป็นครั้งแรกก็ โอเคครับได้ผลงานประทับใจสุดยอดมากเลยบ่อตกปลาเฮือนสายคำพบกันวันที่สามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แมตช์เปิดซ้ำ สำหรับวันนี้ก็โชคดี ทุกๆท่านสำหรับการตกปลาในแต่ละบ่อแต่ละหมายที่ออกไปตกปลากันขอให้มันหมานทุกๆท่านครับ สวัสดีอีกรอบหนึ่งครับสุดยอด
โอ้โห น่าจะปล่อยให้เขาเยอะสักกึ่งตอนนั้นก็
โอ้โหมาแต่เช้าเก็บเบ็ดไปหนึ่งรอบกลับมาอีกก็ได้สมใจแล้วครับวันนี้